สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีก ต่อไม่เข้าเลย เสียใจมากๆเลย มันไม่เข้า ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า เอาใหม่ จนกว่ามันจะถูก ผิดพลาดขออภัยจ้า แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ผิดเอาใหม่ จนกว่าจะได้กลับมา บนก่อนเนาะ บน บน วันที่ยี่สิบสองแล้วเราย้อนดูที่ห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เสียดายเอ้ย จับเลขไม่ถูก เปลี่ยนตัวเลขเนาะมันเลยไม่เข้า เอาสูตรใหม่ลง ใช้พัน บวกร้อยบวกเก้า ร้อยสองครั้ง บวกสิบบวกหน่วย เก้าบวกหนึ่ง หนึ่งสองได้สอง บวกห้า ร้อยคูณสองได้สองได้ห้า ได้หน่วย เก้าสิบได้เก้า ศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าศูนย์คือกัน จับคู่กันก็คือ บนนี้มีสองศูนย์ เอาไปที่ เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์จ้า เลขออกไปที่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหลักร้อยก็คือ หมื่นบวกแสนบวกเจ็ดแสนบวกหมื่นบวกเจ็ดเนาะ แสนบวกหมื่นบวกเจ็ดของที่ ก็คือห้าบวกสองบวกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าแล้วหกเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ห้า เลขออกไปคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ย้อนหลังถูกหมดนะคะแต่เดินหน้าไม่แน่แต่งวดนี้มันถูกอยู่ในเดินหน้าศูนย์นี้แต่ไม่ได้เอาลง เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกันมันจะเป็นยังไง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ห้าสองมันยังติดมาอีกนะ ห้าสอง เจ็ดสี่ สามห้าไหม ศูนย์เก้า อย่างคือเมียนเถอะ เนี่ยครับ พัน หลักร้อยสองครั้ง สิบหน่วย ก็คือสามบวกห้า บวกเก้า ห้าสองเป็นสิบ ห้าสองเป็นสิบ ศูนย์ บวกเก้าอีก เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ได้เก้าศูนย์ อืมเสียดายเลือกสูตรลงแต่ไม่เอาสูตรนี้ลง ไปเอาห้าหกสูตรสูตรอีกสูตร มันเข้ากับเป็นตัวกลับ จับคู่กันก็คือเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ หลักร้อยเราใช้ตัวนี้ บวกเจ็ดคงที่ ห้าบวกสองบวกเจ็ด โอ้ย ผู้ใดความมังปีกเนาะ สี่ห้า สี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เลขออกไปที่แปดศูนย์ โอ้ยเบื่อเลขย้อนหลังนะทำถูกอยู่แต่พอจะเอาจริงๆไปไล่ต่างซ้ำ เสียใจมากๆเลย ตัวที่ซื้อไม่เข้าตัวที่เข้าไม่ได้ซื้อ เลขสูตรนี่ถูกมาตลอดพอเอาจริงผิดจ้อยพอเอาลงคลิปผิดซ้ำ ดูมันมันจะเข้าไหม สามหกเจ็ดสี่ พัน บวกร้อย บวกเก้าคงที่ ร้อยสองครั้งหน่วยสิบ เจ็ดบวกสี่บวกเก้า แปดบวกแปดบวกศูนย์ เจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นศูนย์ บวกไปหนึ่งเต็มคือ หนึ่ง เมื่อวานนี้มันมันมา ห้าหก อันนี้จริงมันห้าศูนย์นี่อีกสูตร คิดว่ามันจะมาห้าไม่มา แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด จับคู่กันก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หลักร้อยก็ใช้ตัวนี้กับตัวนี้บวกเจ็ด ก็คือสามบวกหก บวกเจ็ด เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหลัก คลิปคลิปบนคลิปล่างเนาะคลิปล่างจะใช้ตัวนี้แหละ ก็คือสามบวกสามเป็นหก หกเจ็ด เอาไปที่ หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดนะคะ นี่ก็ซื้อได้นะไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อแต่เน้น เน้นพิเศษคือหนึ่งเจ็ด อันนี้ก็ได้เหมือนเดิม หนึ่งเจ็ด ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี จำได้ไหมที่เราใช้ เราใช้แสนเนาะ สามสี่ห้านี่ หกเจ็ดแปดมันจะมามาตัวนี้นะคะแต่มันไม่เข้าหรือไม่เข้าไม่รู้อันนี้ที่เราใช้นะ สอง สองสามสี่เนาะ ห้าหกเจ็ดมันจะมาที่ จับให้ เอฟ ซี ดูอยู่นะ ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่แต่แอดไปเอาที่เจ็ดสองมามันออกที่เจ็ดสี่ล่าง ถ้าใครจำได้นะจะจะถูกเลย เพราะว่า อันนี้มันเข้ามาประจำนะบนล่างบนล่างอยู่เลยเราใช้นี่นะ ใช้หลักแสนนี่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นี่บวกสอง สองบวกสองก็เป็นสี่ เลขมันไม่มีสูตรก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำสูตรลงแต่ แต่แต่ก่อนเคยทำซื้อตัวเองนะถูกบางงวดบางงวดก็ถูกบางงวดก็ถูกถูกผิดผิดอยู่ มันที่ผิดมันไปเป็นบนมั่งเป็นล่างมั่งมันเลยบางทีเราซื้อแต่บนมันก็ออกล่าง มันก็เข้าล่างเสยเมื่อวานนี้ เจ็ดสี่ ดูวันนี้วันนี้จะมาที่ สาม สามบวกสองเป็น ห้านะคะ หกบวกสองเป็นแปดไม่รู้มันจะมาล่างหรือบนตอนวันนี้นะ มันดูถ้าจับคู่ก็คือสามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปดไม่รู้มันจะเป็นบ้านล่างหรือบน แต่นี้บนของเรานะคะ อันนี้มันเป็นเป็นล่างเพราะว่าบนเรามาแปดศูนย์ ตั้งแต่ห้าสองมัน ห้าสองเข้าก็เข้าเลยสามห้าก็เข้ามา สามห้ามันก็เข้ามานะ แล้ว เมื่อวันจันทร์นะมันก็มา เมื่อคืนนี้มันก็ออกเจ็ดสี่ แต่วันนี้ไม่รู้มันจะมาตัวไหน จะห้าหก จะห้าหกหรือสามหก พิจารณาดู อันนี้เลขมันไม่มีสูตรก็เลยไม่ได้เอาลง เพราะว่าใช้หลักแสนกับหลักหมื่นเนาะ เข้ามาตั้งนานเลยดิ แต่ซื้อเลขเลขเหลาเป็น <laughs> ทำอันนี้ซื้อเลย ว่าหมื่นนี่มันจะมา มาหกเจ็ดแปดเนาะ หกเจ็ดแปดนี่ มันจะเข้าเลย แปดเข้า อันนี้คือกันนี่ สองสามสี่ สี่มา เราใช้หลักหมื่นนะ หลักหมื่นบวกไปเลย สามแต้มนี่จะไม่ผิด เรามีเลขเด่นมาจับถูก ให้ เอฟ ซี ลองดูนะวันนี้ ล่าง มันจะมาเป็นล่าง ชอบล่าง ชอบบนก็ไม่รู้ เพราะเราไม่รู้เนาะ แต่ก่อนซื้อซื้อสี่ตัวหมดเลย ไม่ได้เว้น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไม่ลุ้นจ้า ดูคำเตือน หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ชอบไหม แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า